พระวาจาทรงชีวิตประจำเดือนกรกฎาคม 2567 พระองค์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าอย่างผู้เลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจึงไม่ขาดสิ่งใด สดุดีบทที่ 23 ข้อที่ 1 บทสดุดีที่ 23 เป็นที่รู้จักกันดีโดยทั่วไป และทุกคนก็ชื่นชอบ เป็นบทเพลงแสดงความไว้วางใจ และแสดงออกถึงความเชื่อ ผู้เขียนเป็นชาวอิสราเอล ซึ่งเป็นประชากรที่พระเจ้าทรงให้สัญญาโดยทางประกาศกว่าจะเป็นนายชุมพาบาลของพวกเขา ผู้เขียนแสดงความปลาบปลื้มใจที่รู้ว่าจะได้รับการดูแลในพระวิหารอันเป็นสถานที่ลี้ภัย มีพระหรรษทานช่วยเหลือ นอกจากนั้น ผู้เขียนอยากให้ผู้อื่นมีประสบการณ์อย่างเดียวกับท่าน คือมีความไว้วางใจว่าพระเจ้าทรงประทับอยู่กับเรา พระองค์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าอย่างผู้เลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจึงไม่ขาดสิ่งใด ในพระคัมภีร์มีการใช้ตัวอย่างนายชุมพาบาลกับลูกแกะบ่อยมาก เพื่อจะเข้าใจได้ลึกซึ้ง เราจะต้องมโนภาพถึงทะเลทรายกว้างใหญ่และแห้งแล้ง มีหินระเกะระกะไปทั่วในตะวันออกกลาง คนเลี้ยงแกะเดินนำหน้าฝูงแกะ ซึ่งแกะเดินตามเขาอย่างว่าง่าย เพราะหากว่าไม่มีคนเลี้ยง พวกแกะจะเดินหลงทางและจะตาย แกะจะต้องเรียนรู้ที่จะวางใจในคนเลี้ยง หัดฟังเสียงของเขา ผู้เลี้ยงจะร่วมเดินทางกับแกะตลอดเวลา พระองค์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าอย่างผู้เลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจึงไม่ขาดสิ่งใด บทสดุดีนี้เตือนใจเราให้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระเจ้า ด้วยการมีประสบการณ์ความรักกับพระองค์ บางท่านอาจสงสัยว่า เหตุใดผู้เขียนบทสดุดีจึงกล้าพูดว่าจะไม่ขาดสิ่งใด ในปัจจุบันมีปัญหามากมาย เช่นปัญหาสุขภาพ ครอบครัว และการงาน ปัญหาเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรา นอกจากนี้แล้วยังมีปัญหาสงคราม ผลกระทบจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ผู้ย้ายถิ่นฐาน ความรุนแรง พระองค์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าอย่างผู้เลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจึงไม่ขาดสิ่งใด บางทีคำตอบของปัญหานี้อยู่ในข้อความที่ว่า เพราะพระองค์ทรงประทับอยู่กับข้าพเจ้า นั่นคือความมั่นใจในความรักของพระเจ้าที่ทรงอยู่กับเราตลอดเวลา และสิ่งนี้ช่วยเราให้มีชีวิตแตกต่างไปจากเดิม chiaralubich ได้เขียนไว้ว่า การรับรู้ว่าเราจะไปหาพระเจ้าผู้ทรงพระชน ทรงพระเมตตา ทรงไถ่บาปของเรา นั่นเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การที่เรามีชีวิตอยู่ และรู้สึกว่าตนเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรักเป็นพิเศษนั้น จะทำให้เราหมดความกลัว ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ไม่รู้สึกเป็นกำพร้า หรือขาดความมั่นใจ ผู้ที่รู้ว่าพระเจ้าทรงรักตน และเชื่อมั่นในความรักของพระองค์ เขาจะวางใจในพระองค์และติดตามพระองค์ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ จะมีคำตอบว่า เป็นเพราะความรักของพระองค์ ผู้ทรงปรารถนาให้เป็นไป หรือทรงอนุญาตให้เกิดขึ้น พระองค์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าอย่างผู้เลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจึงไม่ขาดสิ่งใด แต่บุคคลที่จะทำให้พระวาจานี้เป็นจริงได้ ก็คือพระเยซูเจ้าเอง ในพระวรสารนักบุญยอห์นได้เรียกพระองค์ว่าเป็นนายชุมพาบาลที่ดี ความสัมพันธ์กับนายชุมพาบาลผู้นี้ จะต้องเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัว ลึกซึ้ง พระองค์บอกว่า เราเป็นนายชุมพาบาลที่ดี เรารู้จักแกะของเรา และแกะของเราก็รู้จักเรา พระองค์ทรงนำเราไปสู่ทุ่งแห่งพระวาจา ซึ่งให้ชีวิต และพระวาจาที่สำคัญของพระองค์ก็คือ พระบัญญัติใหม่ ซึ่งเมื่อเรานำมาปฏิบัติจะช่วยให้เราพบว่า พระผู้ทรงกลับคืนพระชนทรงประทับอยู่กับเรา ผู้ซึ่งชุมนุมกันในพระนามและในความรักของพระองค์